ระบบการฆ่าเชื้อโรคในน้ำเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างใช่ไหมครับที่สำคัญ อย่างแรกเลยครับ pH อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยสามารถตามไปดูได้นะครับ ค่า pH เนี่ยคุมให้อยู่ในช่วง ideal range ก่อนครับ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก คุมได้เมื่อไหร่เนี่ยประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยจะตามมาเองครับ อย่างที่สองนะครับก็คือตัว oxidizing agent ซึ่ง oxidizing agent เนี่ยเป็นตัวหลักในการฆ่าเชื้อโรคในน้ำ ถ้าเป็นระบบคลอรีนนะครับก็คือคลอรีนนี่แหละที่เป็น oxidizing agent ของตัวมันเอง สูตรทางเคมีของคลอรีนก็คือ Cl ลบ ถ้าเป็นระบบเกลือนะครับ ระบบเกลือก็คือการใช้เกลือแกง หรือสูตรทางเคมีก็คือ NaCl นะครับ ในการแตกตัว Na แล้วก็ Cl เอามาฆ่าเชื้อโรค ดังนั้นเนี่ยระบบ salt chlorinator เนี่ยก็คือการใช้คลอรีนเป็นตัว oxidizing agent เหมือนกันครับ ต่อมาอาจจะเคยได้ยินระบบโอโซนครับ โอโซนก็มี oxidizing agent ของตัวเขาเองก็คือ โอ สาม ส่วน oxidizing agent ของระบบ IOU ก็คือ OH ลบครับ ไอ้พวก oxidizing agent พวกนี้มีประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยที่รุนแรงมาก แต่ข้อเสียเขาก็มีครับ ทุกระบบเลยครับ ระบบเกลือ ระบบคลอรีน ระบบโอโซน แม้แต่ระบบ IOU System เองเนี่ย oxidizing agent ของพวกนี้สูญสลายหายไปเร็ว มันไม่ทนแสง ไม่ทนแดด ออกไปที่กลางแจ้งมันก็จะสูญสลายหายไป ดังนั้นนะครับ ระบบ IOU System เนี่ยจึงมีข้อได้เปรียบตรงที่เรามี ionizer ionizer จะปล่อยประจุ copper แล้วก็ silver ออกมา ประจุ copper silver นะครับ ทนต่อแสง ทนต่อแดด ทนต่ออุณหภูมิ ทนต่อแสง ยู วี มันจะสูญสลายหายไปได้โดย สอง กรณี ก็คือการจับตัวกับเชื้อโรคแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็น้ำล้นผ่านทาง overflow นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว IOU System เองเนี่ยจะสามารถ maintain การฆ่าเชื้อโรคเนี่ยได้นานมากๆ แม้เราจะปิดระบบไปแล้วก็ตาม เราเคยมีการ test นะครับในการปิดระบบ IOU System เนี่ยเป็นเวลา สอง อาทิตย์ แล้วก็มาตรวจหาค่า copper ใหม่ ก็ยังเจออยู่เหมือนเดิมครับ ดังนั้นเนี่ยข้อสรุปก็คือถ้าพูดถึง longevity เนี่ยหรือการ maintain การฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำเนี่ยในระยะเวลานานและไกลเนี่ยระบบ IOU เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบมากครับ